อ่าบอยคนที่ตัดผมอยู่
โอ้แฟนคลับเพียบ โอ้ มาขอลายเซ็นพี่เพชร เออเล่นให้เก่งเลยนะ
มาเป็นช่วงแจกลายเซ็นพี่เพชรนะครับ มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปากกาหมึกหมดนะครับ
มามาเร็ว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 
เร็วเข้า
เอาใครจะขอลายเซ็นพี่เพชรนะฮะพี่เพชรอยู่หน้า
สี่สนามล่าสุดนะครับพี่เพชรได้แชมป์สามสนามนะครับสนามสุดท้ายได้ที่สอง
ชื่อไมโทน้องชื่อไมโท
เดี๋ยวพี่เขาจะไปโรมแล้วนะครับไม่รู้จะ
อ้าว
อิตาลี
มาไหมนะ
ไปต่อทางนู้นป่ะไปต่อทางนู้นไปต่อทางนู้น
ที่โรมนะ
ตอนนี้พี่เพชรนะคะพี่เพชรทีมชาติกำลังแจกลายเซ็น โอเคนี่น้องไมโทได้แล้ว ออโต้น้องออโต้ น้องออโต้เออใครที่กลับมาแล้วก็ไม่ทันนะสิเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูจูเนียร์ก่อนนะ
เห็นเห็นเห็นหรือเปล่า เซ็นแล้วจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคน อ่าโอเค ไปแล้วเหรอคะขอบคุณมาก
เพราะว่าน้องสาวไปกรุงเทพไม่มีใครดู
ได้ขอบคุณมากคุณมอสมันวุ่นวายหน่อยเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เจอกันครับ
ตอนแข่งลอง
โอเคครับ
ollie ต้องระวังครับเพราะว่าแผ่นมันพุ่งเร็วนะผม
โอเค
ไม่ใช่ตอนแข่งกับตอนซ้อมไม่น่าเร็วนะ
คุณพ่อคุณพ่อพี่เพชรมาชมด้วยนะคะ คุณพ่อคุณพ่อดูดีว่าพี่เพชรมีเด็กๆที่แบบ
พี่เพชรเขาไม่ใช่เป็นดารานะเขาเป็นนักสเก็ตนะผมมาอะไรกันอย่างนี้เนี่ยฮะ
ติดตามแล้วก็ มาขอลายเซ็นพี่เพชรเยอะมากน่าแบบน่ารักมากน่าภูมิใจอะภูมิใจแทนที่บ้านน้องเลยพูดจริงนะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
เนี่ยดูดิแถวยาวเลยอะ
ขวัญใจนะ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆฝึกเล่นสเก็ตกันนะจะได้เก่งอย่างพี่
เด็กๆมาขอลายเซ็น พี่เพชรเขาฝึกซ้อมมาหนักมาก
ตอนแรกว่าจะให้ demo นะแต่ว่าดูเวลาไม่รู้ทันหรือเปล่ากลัวฝนตกเหลือเกิน
อันนี้ลอง ollie นะไม่ใช่
โอเค
headflip นะเฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
โอเคที่หนึ่งแน่นอนนั่นลงยันไปแล้วน้องบอกที่หนึ่งแน่นอน ขนาดนั้นกันเลยทีเดียวเชียว
demo ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวรอดูตอนที่เขาเล่นสดๆแล้วชนะแล้วกัน
โอเค พี่เพชรตั้งใจเซ็นทุกใบนะครับ เซ็นทุกบอร์ดเซ็นทุกใบนะครับ โอ้โห
ไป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 เร็วก่อนประกาศ
ฮะตรงนี้เหรอ
เอาอีกเหรอ
โอ้โห
เตอร์ก็เอาเหรอเนี่ยฮะ
ได้เหรอคะได้นะอ๋อได้โอเค โอเค
ไปครับไปครับจริง
เนตันโอเค
ๆอย่าลืม save แรงไว้ด้วยนะ น้องอาจจะเป็นคนที่เข้ารอบนะครับอย่าลืม save แรงนะครับ
โอเค เอาในหมวกได้ไหม ได้ได้ได้
โอ้ hard flip ก็มา
เออ พี่เพชรเซ็น เจิมเจิม โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าครับขอบคุณมากครับ เขียนเพชรย้อมอ่ะพี่เพชรถามหน่อยถ้างั้นพี่เพชรจะมีไปแข่งล่าสุดนี่คือ
โอ้
โอ้เดือนไหนครับ เดือนไหนเดือนไหน เอาจะไปแล้วเนี่ย
ถามเพชรว่ามีขาดคนยก
<laughs> ขอติดกระเป๋าไปด้วยงานอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเรา
เหรอถ้าเราไปรอบนี้แล้วได้คะแนนดีเราจะสะสมเพื่อจะเข้าโอลิมปิก
อีกสองนาทีนะจูเนียร์จะเริ่มนะ
โอ้โหแล้วใครได้ไปมั่งในไทยนอกจากเพชรอะ เออ เหรอ มาร์เกอร์ขอนแก่นเหรอ เอาร้อยเอ็ดเอาสลับสลับจังหวัดกันอ๋อโอเค น้องเขาจะไป
ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเราคุย
<laughs> ขอเสร็จแล้วเขาของเสร็จแล้ว ไปอิตาลีเดือนนี้
ที่นะครับ
โอเคครับ
เรียกว่าลงฮัทเอาดอไลฟ์ปาร์คนะครับตรงนี้
พรุ่งนี้กลับ โอเค เอ้า ใครจะตามมาอยู่บ้านตามมาขอลายเซ็นพี่เพชรนะ สู้ๆ ครับผมครับ